14 เชฟติดกับดักซูเปอร์มาร์เก็ตหลุมพรางชีวิตสุดวิกฤต กระเสือกกระสนดิ้นรนหนีตาย กลับมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่อีกครั้งสำหรับรายการ MasterChef The Professional Thailand MasterChef The Professionals ประเทศไทยของบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัด กับการรวมตัวของเหล่าบรรดาเชฟมืออาชีพจากหลายเวที เพื่อค้นหาสุดยอดเชฟมืออาชีพเพียงหนึ่งเดียวรับเงินรางวัล1 ล้านบาท เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ของการแข่งขันรายการ MasterChef The Professional Thailand ที่ทำเอาบรรดาเชฟมืออาชีพทุกคนหัวจะปวดเพราะโจทย์การแข่งขันครั้งนี้วัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารเชฟทุกคนจะต้องวิ่งเข้าไปเลือกหยิบกันเองในห้องซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งการเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นต่างรู้กันดีว่าจะต้องมีของให้เลือกสรรหลายอย่าง เมื่อทุกคนวิ่งไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตประตูเปิดออกแล้วเห็นแต่แอปเปิลเรียงรายตั้งตระหง่านเต็มซูเปอร์มาร์เก็ตทำเอาเชฟแต่ละคนถึงกับสบถคำออกมาไม่ขาดปาก ไม่ซ้ำกันเลย เพราะไม่คิดว่าวิ่งเข้ามาแล้วจะเจอแต่แอปเปิลมากขนาดนี้ทำเอาสิ่งที่คิดมาว่าจะทำเมนูนั้นทำเมนูนี้พังทลาย ต่างยืนงงในดงแอปเปิลกันเป็นแถว เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเชฟทุกคนกำลังตกหลุมพรางแบบที่ไม่มีใครคาดคิด แม้จะอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกคนก็พยายามตั้งสติหาหนทางแก้ไขว่าจะเอาแอปเปิลไปทำเมนูอะไรเพื่อตอบโจทย์การแข่งขัน แต่สุดท้ายเหล่าเชฟจะพลิกสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ ติดตามลุ้นและชมความสนุกสนานของ MasterChef The Professional Thailand ได้ในวันที่ 9 มีนาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD พร้อมรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix MasterChef ประเทศไทย อังกฤษ MasterChef Thailand เป็นรายการเรียลลิตี้โชว์การแข่งขันทำอาหาร โดยเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัด ซื้อลิขสิทธิ์จากกลุ่มเอนเดโมชาย ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแบนิเจ มาผลิตในรูปแบบของประเทศไทย ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พศ 2560 ทางช่อง 7 HD โดยเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจากทุกอาชีพและทุกภาคของประเทศไทยร่วมเข้าแข่งขัน แต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่ 5 เป็นต้นมาได้เพิ่มเงื่อนไขโดยกำหนดให้ผู้สมัครไม่เคยเป็นเชฟ และไม่เคยเรียนหลักสูตรการทำอาหารเกิน 3 เดือนหรือ 180 ชั่วโมง ดำเนินรายการโดยปิยธิดามิตรธีรโรจน์ คุณปอ และมีกรรมการคือหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ อิง หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล เชฟป้อม และพงษ์ธวัฒน์เฉลิมกิตติชัย เชฟเอียน ในซีซั่นที่ 1 รอบ 100 คนสุดท้าย ทางรายการจะให้ผู้เข้าแข่งขันเตรียมอาหารเป็นเวลา 1 ชั่วโมง หลังจากนั้น ทางรายการจะให้ผู้เข้าแข่งขันทำอาหารที่เตรียมไว้พร้อมนำเสนอต่อหน้าคณะกรรมการเป็นเวลา 5 นาที เมื่อหมดเวลาคณะกรรมการจะชิมและตัดสิน โดยใช้เสียงจากกรรมการ 2 ใน 3 เสียง หรือเอกฉันท์เป็นที่สิ้นสุด หาก 2 ใน 3 เสียงให้ไม่ผ่านผู้เข้าแข่งขันคนนั้นจะตกรอบทันที แต่ในทางกลับกันหาก 2 ใน 3 เสียงให้ผ่านผู้เข้าแข่งขันคนนั้นจะได้รับผ้ากันเปื้อนของรายการเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นเข้าสู่รอบต่อไปทันที